สรุปเรื่อง taimanin asagi ในอนาคตแสนไกลมีมนุษย์หรือปีศาจ มีสิ่งชั่วร้ายดาวมืดอยู่ แต่ว่ามีคนต่อสู้นั้นที่เรียกว่าเป็นนินจาหรือชื่อนั้นคือเดอะ taimanin มีนินจาคู่หนึ่งดูต่อสู้กับปีศาจดู ปีศาจตัวนั้นจะโจมตีเขา แต่ว่าเขาจัดการมันได้ แต่ว่ามีหญิงสาวคู่หนึ่งหนึ่งมาตัดการกับเขา ตัดการเขาฆ่าจนตาย มีโซลาแข่งแรงดู มีคู่รักคู่หนึ่งดูพูดคุยกัน ส่วนตัวละครนี้มีชื่อว่าอาสกิเป็นตัวเอก มีข้างคือเป็นแฟนของเธอ อาสกิได้ข่าวว่ามีคนตายเป็น เป็นนินจากลุ่มของพวกเธอ แก่คนนั้นบอกว่าเป็น เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มาฆ่านินจาคู่นั้นดู คนแก่คนนั้นบอกว่าไปฆ่าผู้หญิงคนนั้นซะ แต่ว่าอาสกิไม่เอา เพราะว่าเธอเลิกไปแล้วเป็นนินจา เมื่อแฟนบอก เมื่อแฟนเธอบอกว่า ฉันจะไปหาญาติเพราะว่าญาติของฉันป่วยอยู่ อาสกิปล่อยแฟนเธอไปหาญาติ อาสกิเป็นห่วงแฟนของเธอมาก เธอจะเป็นอะไรเปล่า น้องสาวเธอบอกว่าเธอแฟนของพี่ไม่เป็นไรนะ สาวคนนี้มีชื่อว่าซากุระเป็นน้องสาวของอาสกิ อาสกิได้เจอแฟนอีกครั้ง แต่ว่าแฟนของเธอแปลกไป แพอาสกิได้รู้ว่าแฟนของเธอถูกกับดักของอโวโรไปซะแล้ว เมื่ออาสกิถามอโวโรว่าอโวโรทำอะไรกับแฟนของฉันอโวโรบอกว่า เขาเป็นของฉันแล้ว อโวโรสั่งพวกมันจับตัวอาสกิไป เมื่ออาสกิตื่นขึ้นมาเจออโวโรทีอโวโรพูดว่าเดี๋ยวไอ้พวกนี้จะจัดการกับเธอเองนะจ๊ะ คุณอยากดูก็ไปหารับส่งเองนะจ๊ะ นี่อาสกิโดนพวกมันไปซะแล้ว ในอีกภาคหนึ่งดู น้องสาวของเธอซากุระตามมาช่วยพี่สาวของเธอ อยู่ คือในนี้มาจากคนแก่บอกว่า ตอนนี้อาสกิโดนตับโตไปด้วยอโวโร ซากุระได้ยินแบบนั้น ตอนนี้เธอจะไปช่วยพี่สาวของเธอ เธอเลยบุกไปไปช่วยพี่สาวของเธอคนเดียว เมื่อซากุระได้เห็นพี่สาวของเธอคือกระทำแบบนั้นซากุระโกรธมาก แต่ซากุระโดนจับด้วยแฟนของของพี่สาวของเธอ เมื่อซากุระตื่นขึ้นมาเจออโวโรอโวโรพูดว่า เดี๋ยวเธอจะเป็นรายต่อไปเหมือนพี่สาวของเธอ ตามไปหารับศพตัวเองนะจ๊ะ เมื่อซากุระเจอพี่สาวของเธออาสกิบอกว่าเราจะหนีไปจากที่นี่เราต้องวางแผน ตอนนี้อาสกิกับซากุระจะต้องต่อสู้ด้วยสนามด้วยสเตเดียมชื่อว่า Chaos Stadium เมื่อซากุระกับอาสกิเจอแฟนของ อาสกิอาสกิ อาสกิได้รู้ว่าแฟนของเธอ คือดัดแปลงมากมายเป็นปีศาจซะแล้วอาสกิ ตัดสินใจฆ่าแฟนของเธอซะแล้วอาสกิมองไปหาอโวโรอโวโรรู้ว่า ตัวเองจะโดนฆ่าด้วยอาสกิอโวโรเลยจะจัดการอาสกิแต่ว่าอาสกิจัดการอโวโรไปซะแล้วอาสกิพูดว่า เต้านะอาโวโรเต้าตายแล้ว เอื้อ ตอนนี้อาโวโรตายแล้วครับ ตอนนั้นอาสกิได้ยินจากเสียงผู้ชายบอกว่าเต้ารอดไปได้ ต้องออกไปซะ เมื่ออาสกิกับซากุระรอดออกมาได้อาสกิพูดว่าลาก่อนนะแฟนของฉัน เมื่ออาสกิกลับไปหาคนแก่คนนั้น คนแก่นั้นพูดว่าเกากลับมาสินะอาสกิกลับมาเป็นนินจาหรือ taimanin แล้วสินะอาสกิได้รู้ว่าคนแก่คนนั้นทรยศ ตอนนั้นเองซากุระมาฆ่าคนแก่คนนั้นซากุระได้รู้ว่าคนแก่คนนั้นทรยศซากุระพูดว่าสำหรับต่างๆพี่สาวของฉันกับฉัน เมื่ออาสกิกลับมาเป็นนินจาอีกครั้งหนึ่งอาสกิกับซากุระร่วมต่อสู้กับผู้ปีศาจอีกครั้งกับดาวมืด จบแล้วจ้า พวกคุณชอบไหมหรือไม่ชอบลองคอมเมนต์ด้วย กดไลค์กด sub กด subscribe ด้วยนะครับ